ง่วงไหม
พูดไม่ทันขาดคำเลย
พัดง่วงไหม
เออคุณพ่อคุณพ่อ
อ้าวบ้านนู้นก็
บ้านร้องตามแล้วเขาได้ยินเสียงหนูหรือเปล่า
อ้าวนะ
เขาได้ยินเสียงหนูหรือเปล่า
พี่เอิญร้องตามแล้วพี่เอิญอ่ะ
ดังไปบ้านนู้นเลย
นะ
สาวแซวสาวแซว เราไปแซวสาวก่อน เราไปแซวสาวก่อนหรือเปล่าเดิน
หัวไปเดินได้ยัง
เดินแล้ว
แล้ว
เอิญเดินแล้ว
ตัวนั้นเดินต่อแตะต่อแตะมาหา
พัด
เดินมาคนเดียวแล้วดุมดุมดุมมา
พัด ง่วงเหรอแก้มย้อย
ผู้ใหญ่ก็หันหลังให้
นี่แหละคนตกน้ำอ่ะ
นะ
ใช่
ฮะ เป็นคนหรือเป็นแมว
โอ้ได้ยินไหม
หน้าเป็นไร เศร้าแทนเขาเหรอ
ได้ยินไหมได้ยิน เออได้ยินเขาร้องไหมล่ะ
จะไปช่วยเหรอ
ไปช่วยไหม ไปช่วยเขาไหมไปไปช่วยเขากันไปเร็วบินไปบินไปเลยไปช่วยเขากันไป หืม ช่วยเขาไหม เอ๊ะ
ก็ไม่อยากนอนอ่ะ
ถ้าไม่อยากนอนก็นั่งดินั่งอยู่นี่แหละ
อยู่อย่างนี้แหละ อยู่อย่างนี้แหละ
นั่งนี้นั่งตัวตรงๆเลยเอนก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะอยู่ยากกินเหรอ
โอ้
เอ้ย
อืม อืม
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
ร้องเลยอ่ะ
งั้นไปนอนไหมล่ะงั้นไปนอนไหมล่ะ งั้นจะไปนอนไหมล่ะ ฮะงั้นนอนไหม นอนไหมงั้นนอนนะไปจับเค้ก
นอนไหม
ไปเอ๋กันเลยนะเอ๋
นอนไหม
เอ๋เลยนะ เอาไหม เอ๋เอ๋เอ๋อะไรไปเอ๋เอ๋เอ๋ตบตูดนอนเอ๋เอ๋เอ๋ตบตูดตบตูดนี้เลย
อ่ะไปไป นอนนะอ่ะไป
ตบตูดนอนกัน
ไป
เอ๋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 มามา เอ๋เอ๋ อืม
รูปหนึ่ง
ชอบ
อยู่เฉย
ชอบให้นี่ชอบให้อุ้ม
ฉันไม่อุ้มไม่เดิน
อืม ก็วันนี้เพิ่งนั่งอ่านพัฒนาการนะบอกตอนนี้ไม่อยากนอนแล้ว
เออ
อยากให้พาเดิน
มาหายาไหม
เอ
อยาก้ให้พาเดินเนาะ
ย เดินเล่นก่อน
อืม
เฮ้ย
อืม ตอนนี้ไม่อยากนอนแล้วไม่น่าละร้องจังเลยพอนอน
เอ้
อยากให้พาเดิน
ย
ใช่ไหม
เอ้ยหันหน้ามาดิ หนึ่งสอง สามไอ้นี่ก็มองเอ้ยมันไม่สว่างเหรอ
ปกติหนูชอบมองกล้องไม่ใช่เหรอ หนูมองกล้องสิ
มาละมาละหนึ่งสองสาม
<laughs>
อึด ฮัด
ดุกดิกหันไปหันมา
หนึ่ง สองสามอึดเฮ้ย อ้วนดูทำหน้าอ้วนเลยต้องทำหน้าอ้วนเลยอ่ะ
ทำหน้าอ้วนใครแม่หรือลูก
เ
แม่หรือลูกทำหน้าอ้วน
อ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย จึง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  จึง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  จึงจึง
โอ้ยมืด